สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านฮะสวัสดีพี่ๆฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
อ่ะเริ่ม ต้องเริ่มด้วยพี่จ่องก่อนไหม
เออเริ่มด้วยพี่จ่องแล้วกัน พี่จ่องครับ
ครับ
ทำไม เอาที่ Fat Cat ครั้งนี้แล้วกันเนาะครั้งที่3แล้วทำไมครั้งนี้ธีมของเราถึงเป็น
The Orchestra
อันดับหนึ่งและออเคสตราครับ
ไอ้บูมคิดครับ
โอเค
ต้องเรียนเชิญไหม
ความจริงน่าสัมภาษณ์ไอ้บูมมากกว่านะครับ
เอาบูมขึ้นมาด้วยไหม เขารู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นคนคิด
เขารู้ดิไอ้บูมอยู่ไหนอะบูม
อ๋อ
บูม บูม
เออเออโอเค
ไอ้บูมขึ้นมา
แล้วก็ Cat อีก 11 ปี แล้วก็มีเพลงที่ติดอันดับหนึ่งเยอะไปหมดเลย แล้วก็คิดมานานแล้วว่าจะจัดคอนเสิร์ตที่ว่าด้วยเรื่องของเพลงอันดับหนึ่งล้วนๆ แต่ตอนแรกก็ยังไม่คิดเรื่องออเคสตรา แต่บังเอิญเนี่ยวันนั้นไปที่ One Bangkok กับพี่นพนะคะ ไปตรงฟอรัมอะค่ะ แล้วก็มีงาน Royal Jazz ซึ่งเป็นงานออเคสตรา แล้วมีวงมดอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นดีจัง เลยคิดว่าถ้าเอาเพลงอันดับหนึ่งเนี่ย มาทำแบบออเคสตราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็คือก๊อปงานเขาเนี่ยฮะ
มาเป็นงานเรา
คือเห็นมดกับนก ทำที่นี่
ใช่ที่นี่เลยที่นี่เลยก๊อปเลย
ก็เลยก๊ อปงานเขาโอเค
ใช่ แล้วก็
ก็ดีนะ
เอามาบิดนิดนึง เอามาบิดนิดนึงให้เป็นเพลงเรา
ก็ดีนะ เออ
อ๋อคือเล่นเพลงเรา
เล่นเพลงเรา
อืมไม่แต่ว่าจริงๆคือจะบอกว่าที่พี่บูมคิดว่าเฮ้ยมันดีเนี่ยเพราะว่าอาจจะเห็นสถานที่มันเหมาะกับแบบ คือสถานที่ดีมากเลยครับ
สถานที่นี่ดีอยู่แล้วนะคะ
ดีจริงๆเออ
เพราะว่าจริงๆ Cat Radio เนี่ย มาร่วมงานกับ One Bangkok ตั้งแต่เปิดห้างเลย ก็คือเรามาทำห้องกิจกรรมที่ One Bangkok เป็นห้องของกิจกรรมของ Cat Radio นะคะ
ครับ นั่งของพี่เดี๋ยวพี่อยู่ข้างหลัง
นั่งแทนตรงนี้เลยนะคะ
นั่งนี่ก็ได้ครับนั่งนี่ก็ได้ครับ อืม งงไปหมด นั่งนี่แหละเดี๋ยวพี่อยู่ข้างหลัง เออ ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ญาณินดาก็จะมีเพลงอันดับหนึ่งของ Fat Radio ด้วยนะคะ ที่จะมาร้องในงานนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นเวทีกับทั้ง Fat และ Cat Radio มานานแล้วนะคะ อยากให้พูดถึงความรู้สึกในครั้งนี้ที่ได้มา เล่นในครั้งนี้นะคะ
ตอบรับทันทีค่ะเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วที่จะร้องเพลงกับออร์เคสตราเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็ชอบ musical มากๆแล้วก็ถ้าเกิดอย่างฟังเพลงที่ตัวเองทำมาไม่ว่าจะเป็นแบบ แค่ได้คิดถึงหรือว่าอัลบั้มกับ Small Room เนี่ยค่ะพวกเพลงเพ่งเพลงอะไรเงี้ยเราพยายามจะเอาพวก Quartet ที่เป็นแบบ horn section หรือเอา string หรือ trumpet หรืออะไรเงี้ยเข้ามาใส่ในเพลงที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอได้ยินว่าเฮ้ยจะเอาเพลงมาทำกับ Orchestra 30 ชิ้นอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมาก
ปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเราจริงๆเราก็ spoil ไม่ได้ spoil ว่า
สมัยแฟตอะมีเพลง
ครับ
ตอนนู้นคือมีเพลงขึ้นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
มี ไม่กล้าบอกเธออยู่ในอัลบั้มโจก้องครับ
ใช่ ใช่ของโจก้องนะครับ
และอีกเพลงหนึ่งก็มีเพลงที่พี่บอยตรัยแต่ง โอเคหรือเปล่า
อืมพี่ก้องมาคอนเสิร์ต Fat Cat The Orchestra ของเราครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ยินดีครับที่ชวนมาผมชอบเครื่องถูไอ้เครื่อง
นะเครื่องสัก
โอเค
เครื่องสัก
โอเค
มันมีเครื่องสีเครื่องเป่าเยอะ
อ่า
มันก็รู้สึก แตกต่างไปจากที่ผมเล่นอยู่ประจำปกติเราเล่นเป็น string combo 5-6 ชิ้นอะไรเงี้ย
ครับ
พอมีออเคสตราเข้ามารู้สึกว่าเวลามันเล่นมันได้ความรู้สึก เสียงที่มันอยู่ข้างหลังเรามันอิ่มเอิบ มันมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็แตกต่างจากที่เราเล่นกันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ มันอยากมาเล่นน่าเล่นมากขึ้นกว่าทุกๆครั้งที่เราเล่นดนตรีอยู่ทั่วๆไปครับ
อืมพี่นพบ้าง
จริงๆชื่องานเนี่ยพี่นพเป็นคนตั้งนะคะ
อ้าวเหรอ บอกว่า
ไม่เลยครับ
พอแล้วอยากให้ไมค์พี่บูมพอแล้วพอแล้ว
ก็ผมได้มีโอกาสร่วมงาน Fat Cat ครั้งที่หนึ่งนะครับ มันเป็นการงานนี้เป็นเหมือนมี2 generation ก็คือแฟนเพลงที่โตมากับ Fat Radio ก็คือพวกผมเนี่ยพี่ก้องผมนะ หรือคุณบอยตรัยแล้วก็แฟนเพลงที่โตมากับ Cat Radio ก็คือน้องๆด้านหลังนะครับ ก็เวลา ผมจะไม่มีโอกาสได้ไปขึ้น Cat Expo แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นงานของเด็กรุ่นใหม่ เราก็อยากไปชม อยากไปดูเป็นเด็กรุ่นใหม่ไปให้กำลังใจ
พูดเศร้าๆเลย
งานเนี้ย
เดี๋ยวดิคืออะไร
ยังไปได้สิ
งาน Fat Cat
ทำไมสำเนียงถึงเศร้าขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
งาน Fat Cat เนี่ยมันเป็นที่สำหรับพวกเราได้มีโอกาสได้กลับมาเจอแฟนเพลงเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยที่นึกถึงพวกเรานะครับ แล้วก็อุตส่าห์นำเพลงในสมัย Fat Radio ที่ขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ย มา rearrange แบบออร์เคสตราซึ่ง ผมเชื่อเลยว่าน้องๆนะครับ รุ่นหลานๆที่มาชมเนี่ยก็จะต้องรู้สึก ตื่นตาตื่นใจไปกับพวกเรานะครับ เพราะว่า ดนตรีที่คุณมดจะทำขึ้นมาใหม่เนี่ย จริงๆ น่าจะอัดเก็บไว้ด้วยเนอะน่าจะบันทึกเสียงเก็บไว้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นครั้งเดียวเลยที่พวกเราจะได้มีโอกาสกลับมาทำงานใน format แบบนี้ก็ยินดี เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่รักในเสียงเพลงห้ามพลาดกับงาน Fat Cat The Orchestra เด็ดขาดนะครับผม
สุดยอดครับ ด้วยบอกว่าพอต้องมาดูรายชื่อเพลงที่ขึ้นอันดับหนึ่งของทาง Fat และ Cat
อืม
มีเพลงที่พี่บอยแต่งรวมทั้งเพลงของตัวเองด้วยนะฮะ
ครับ
ที่ขึ้นอันดับหนึ่ง23 เพลง
23 เพลง
23 ว้าว
คือ มันรู้ตัวว่าเอ้ยเราผูกพันกับชาร์ตเพลงของ Fat แล้วก็ Cat เนี่ยครับ มายาวนานมาก คือทำเพลงมา ไม่ค่อยขึ้นอันดับที่อื่นมาขึ้นที่เนี่ยนะครับ สนิทสนิทเอ๊ะมันชาร์ตมันไว้ใจได้ใช่ไหมครับพี่ แต่ว่าก็เรียกมานับดูแล้วก็มีถึง 23 เพลงครับก็ขอบคุณแฟตแล้วก็แคทมากๆนะครับที่เป็นสื่อกลางทำให้เพลงของศิลปินทุกคนได้ไปสู่คนฟังนะครับ
ครับ
ก็เราก็ เฝ้ารอว่า ผมว่าคอนเสิร์ตนี้มันจะเป็นประสบการณ์ที่ คนที่มาดูอ่ะเขาจะได้ฟังเพลงที่ เขาเคยชอบแต่ว่ามันจะเป็นอรรถรสใหม่ๆเป็นเสียงใหม่ๆมันน่าจะน่าตื่นเต้นนะ
ก็รอ
เที่ยวงาน2วันนะ1099
สวัสดีค่ะ
1,700 บาท
ท่านค่ะวันนี้มาร่วมงานเปิดตัวคอนเสิร์ตนี้เป็นยังไงบ้างคะเริ่มที่ก้องก่อนเลยค่ะ
มีบัตรเข้างาน2วันได้เล่นเครื่องเล่น1วัน
เป็นไงบ้างใช่ไหม
กับคอนเสิร์ต
ราคา 1,399 บาท
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสทำอะไรแบบนี้ ก็น้อยครั้งในชีวิตนะครับที่จะได้มีโอกาสเล่นกับวงออเคสตราใหญ่ๆผมเองก็เคยเล่นมาแต่ก็ไม่กี่ครั้ง แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พิเศษเพราะว่า จะเอาเพลงที่เรียกว่าขึ้นอันดับหนึ่ง อยู่ในคลื่นของ Cat Radio Fat Radio ทั้งหลายเนี่ยเอาเพลงเหล่านี้มา
โอเคครับ
rearrange ใหม่ ให้เป็นแบบออเคสตราซึ่งผมเชื่อว่าก็คงยังไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็จะได้ยินเพลงแน่นอนต้องเป็นเพลงดังเพลงฮิตแน่นอนแหละที่ขึ้นอันดับหนึ่งได้แล้วก็เอามาเล่นในรูปแบบของ ออเคสตราแล้วก็จะมาสลับกันร้องอย่างเพลงที่เคยขึ้นอันดับหนึ่งในอัลบั้มโจก้องก็ไม่กล้าบอกเธอแต่ก็ไม่ได้เอาเพลงนี้มาร้องเจนจนมาถึงรุ่นปัจจุบัน
จะได้เห็นความพิเศษในโชว์แน่นอน แล้วจะได้กดบัตรสามารถซื้อบัตรได้ตอนไหนคะ
ได้แล้ว
ซื้อได้แล้วค่ะเข้าไปในเว็บ The Concert เลยค่ะ
ได้
ราคาบัตรก็มีอย่างหลากหลาย เข้าถึงง่าย
ใช่ครับเรามีที่นั่งทุกที่นั่งเสียงดีมากๆนะครับที่เดอะฟอรัมด้านบนนะครับแล้วก็พวกเราแสดงเต็มที่แน่นอนแล้วก็ได้เจอพวกเรา3คนนะครับยังมีฮิวโก้อย่างเงี้ยโอ้โหนะได้มี นักร้องอีกหลายๆท่านครับที่ น่าชมผมก็เป็นแฟนของทั้งสองคนนี้ด้วยได้ชมทั้งสองท่านร้องก็ดีใจนะครับ
4 ตุลาคมนี้ใช่ไหมคะ
4 ตุลาค่ะได้ฟังจุใจแน่นอนเมื่อกี้ไปแอบถามมาแล้วเพลงเยอะมากคอนเสิร์ตยาวมาก